สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ วันนี้จะพามาชม New Holland สองเจ็ดหก นะครับ คันนี้นะครับทดสอบระบบเตรียมจะส่งลูกค้านะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่เข้ามาซื้อเครื่องจากทางร้านเรานะครับ New Holland สองเจ็ดหก นะครับ ถ้าพูดความเป็นมานะครับ ก็เข้ามาในเมืองไทยประมาณ หลายสิบปีมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังเป็นที่นิยมของคนไทยนะครับ เพราะว่าตัว New Holland สองเจ็ดหก นี้นะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับ ก้อนฟางสวยนะครับ แล้วล้อนะครับสามารถ ปรับ ขึ้นลงได้ ก็คือสามารถยกสูงได้หรือว่าโหลดต่ำได้นะครับ ทั้งสองข้างเลยดุมของเขาสามารถปรับได้ ระบบขาเขี่ยนะครับ ก็จะเป็นรางนะครับ เป็นรางลูกปืนวิ่งนะครับ ชุดหัวมัดนะครับของ New Holland นะครับ รุ่นที่เป็น สองเจ็ดหก สองเจ็ดสี่ นะครับ หรือว่า ตัวอื่นที่เป็น New Holland ตัวเก่านะครับ ก็จะเป็นชุดหัวมัดตัวเดียวกันนะครับ ยกเว้นที่เป็นตัวใหม่นะครับ ชุดหัวมัดโครงของมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อันนี้ชุดหัวมัดของ New Holland นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ ราคา เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง มีสองเบอร์โทรนะครับ จะเห็นว่าก้อนฟางของตัว New Holland นะครับ จะ เป็นก้อนที่สวยนะครับ แล้วก็เป็นก้อนใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะครับ New Holland ก้อนจะใหญ่กว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่กว่ามากเกินไปนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านลุงหงานะครับ จะมียี่ห้อ New Holland Inter และก็ Massey นะครับ อีกประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ จะมีเครื่องอัดฟาง เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงไทย ก็จะมียี่ห้อสตาร์นะครับ มีสตาร์สองพันนะครับ ใครที่อยากได้สตาร์ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็มี New Holland ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็น New Holland ตัวใหม่นะครับ ถ้าใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Claas นะครับ Claas Magen นะครับ Magen สี่สิบ นะครับ ใครสนใจ Claas นะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่ตั้งของร้านลุงหงานะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะ กมที่ สิบเก้า บ้านตะเคอนะครับ มีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สตาร์ หรือว่า New Holland ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ Claas Magen สี่สิบ นะครับ ก็โทรสอบถามลุงหงาได้เลยนะครับ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมกดถูกใจ แล้วก็กดติดตามช่องให้เรานะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางร้านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ